จำนวน ผู้เสียชีวิตนะครับจากกรณีน้ำท่วมภาคใต้ซึ่งก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยอีกครั้งหนึ่งนะครับต้องขอเรียนเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า ในการนำเสนอยอดผู้เสียชีวิตเนี่ย จะมีการอัปเดตทุกวัน นะครับดังนั้น การนำ ข้อมูลที่นำเสนอเมื่อ วันแรกวันที่สอง มาใช้ในเชิงเปรียบเทียบเนี่ยถือว่าเป็นการนำเสนอข้อมูลอันเป็นเท็จ นะครับต้องขอความกรุณาท่านได้ระมัดระวังด้วยนะครับในวันนี้นะครับได้รับรายงานมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับเอาเป็นยอดผู้เสียชีวิตสะสม ของทั้งภาคใต้เลยนะครับของทั้งภาคใต้เนี่ย145 ราย นะครับโดยแบ่งเป็น จังหวัดนครศรีธรรมราช9ราย พัทลุง4ราย สงขลา110ราย ตรัง2ราย สตูล5รายปัตตานี6รายยะลา5รายนราธิวาส4ราย นะครับและจากการพิจารณาของกรรมการนะครับโดยแพทย์นะครับและโดยฝ่ายนิติเวชนะครับมีความคิดเห็นว่า ไม่สมควรที่จะแบ่งเคสในกรณี110รายของสงขลาแล้ว นะครับดังนั้นตั้งแต่วันนี้ไปจะไม่มีการแบ่งเคสรายงานทุกคนถือว่าเสียชีวิตในห้วงเวลานั้นทั้งสิ้น นะครับดังนั้นรายงานยอดผู้เสียชีวิตของสงขลานะครับก็คือ110ราย นะครับอย่างไรก็ดีครับในเวลานี้เป็นเวลา 15 นาฬิกาที่เราได้ทำการแถลงยอดนะครับหากยอดใดที่เกิดหลังจากเวลานี้ นะครับก็ยังไม่ถือว่าเป็นยอดอย่างเป็นทางการในวันนี้นะครับ เพราะว่ากังวลว่าเดี๋ยวจะเกิดความสับสนว่าในกรณีที่มีหน่วยงานอื่นนอกจากศปกช.รายงานไปยอดสูงหรือต่ำกว่านี้จะกลายเป็นว่าข้อมูลไม่ตรงกัน ต้องเรียนให้ทราบว่าทั้งหมดเนี่ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยจะถูกส่งมารวมกันที่นี่ในทุกวันนะครับฉะนั้นยอดที่ถูกต้องในเวลานี้คือ110รายโดยการบูรณาการข้อมูลเรียบร้อยแล้วระหว่างตำรวจนะครับนิติเวชแล้วก็สาธารณสุข